ถ้าอยู่เองเนี่ยผมซื้อสมัยสมัยผมผมไม่ได้ซื้อด้วยตัวผมเองนะครับเอ่อตอนอยู่เองผมไม่ได้ซื้อด้วยตัวผมเองนะครับอ่าตอนนั้นผมอยู่กับแฟนนะครับแล้วก็แฟนก็เลือกซื้อนะครับแต่แฟนให้ผมเป็นคนตัดสินใจนะครับแต่ตอนนั้นผมมีประสบการณ์น้อยมากเลยผมโง่มากเลยตอนนั้นมีตัวเลือกอยู่สองตัวตัวเลือกหนึ่งคือโครงการอยู่ตรงเส้นอโศกนะครับโครงการอยู่ตรงเส้นอโศกส่วนอีกตัวหนึ่งโครงการอยู่เส้นทองหล่อนะครับแต่ความต่างของสองตัวนี้คือระยะเดินที่จะเดินมาถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเอ่อผมว่าจริงๆแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ห้าร้อยกับเจ็ดร้อยเมตรนะครับอโศกคือห้าร้อยเมตรนะครับอ่าทองหล่อคือเจ็ดร้อยเมตรแต่เจ็ดร้อยเมตรของอโศกเนี่ยคือห้าร้อยเมตรของอโศกเนี่ยคือถนนเส้นใหญ่คือถนนอโศกนะครับส่วนเจ็ดร้อยเมตรของทองหล่อเนี่ยคือถนนซิกแซกเข้าซอยนะครับตามรูปแบบของทองหล่อแหละ ทั้งสองโครงการนี้อยู่แบรนด์เดียวกันนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยแฟนผมก็แฟนเก่าผมคนนั้นนะก็ถามผมว่าเฮ้ย เลือกตัวไหนดีสองตัวนี้ ตอนนั้นผมก็คิดง่ายๆครับผมคิดว่าเอ้ยโครงการต้องเป็น high-rise สิเราจะได้วิวสวยนะครับเอ่อโครงการ Condominium มันต้องเป็นรูปแบบ high-rise สินะครับเอ่อทำเลตรงนี้มันก็ดูแบบสะดวกเดินไปเดินมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อผมก็เลือกเส้นอโศกตอนเลือกเนี่ยแปลนมันก็เหมือนกันหมดอ่ะเราก็เห็น floor plan เหมือนกันหมดเลยเราก็แบบไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับเราก็คิดแบบโง่ๆซื่อๆเลยนะครับคิดแบบโง่ซื่อมากนะครับ เฮ้ยตะวันตกมันต้องร้อนสิตะวันออกมันต้องมันต้องไม่โดนแดดบ่ายสิมันต้องดีสิถ้างั้นผมเลือกตะวันออกแล้วกันห้องมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะอ่ะเขาเลยเลือกตรงไหนก็จิ้มจิ้มจิ้มไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราจองเสร็จหลังจากนั้นพอเรามาดูกระดาษ เฮ้ยไอ้ดำๆนี่คืออะไรอ่ะในใน floor plan นะฮะใน unit plan นะฮะไอ้ดำๆนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคือเสาเว้ย เอ้าเฮ้ยในห้องเรามีเสาด้วยเหรอวะเอ้าเสาเยอะเลย นะครับโอ้โหเสาแน่นเลย อันนี้เจ็บแรกนะครับพอเจ็บสองคือตอนนั้นเราเลือกตะวันออกเพราะเราคิดว่าตะวันออกไม่ร้อนตะวันตกตะวันตกร้อน ปรากฏพอเราตึกเสร็จจริงไปอยู่ตะวันตกวิวสวยมากสวยแบบมากๆนะครับตอนนั้นไม่ดูอะไรเลยตอนนั้นแบบ ประสบการณ์การเลือกนี่คือศูนย์นะฮะเออ เจอเรื่องวิวไปแล้วพอไปเจอแปลนเสาที่เราเห็นหูหนามากซึ่งสิ่งเนี้ยเดฟไม่ได้หลอกเราแต่เราตอนนั้นเราไม่มีไม่มีความรู้เองต่างหากว่ามันคือเสานะครับมันส่งผลต่ออะไรมันส่งผลต่อสิ่งที่ผมทำในวันนี้ไหมใช่นั่นคือประสบการณ์ที่ผมเคยเจอแล้วตอนนั้นผมก็บอกกับตัวเองว่าต่อจากเนี้ยถ้าผมมีโอกาสผมเรียนจบผมจะทำงาน Developer ผมจะเป็น Marketing Developer และจะพัฒนาของที่ดีนะครับจะไม่หลอกคนจะอธิบายเลยว่านี่คือเสาหรือพยายามจะลดมันให้มากที่สุดนะครับเพราะมันกระทบต่อการอยู่อาศัย ดูดีๆนะสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนออกมาในบทความหรือสิ่งที่ผมทำตลอดทำไมผมถึงให้คุณพยายามเข้าใจเรื่องแปลนพยายามเข้าใจเรื่องเสาเข้าใจเรื่อง void space เข้าใจเรื่องรายละเอียดการออกแบบเพราะผมเคยมีประสบการณ์และตอนนั้นผมไม่มีความรู้นะครับผมไม่มีความรู้แล้วผมจั่วมาเอ่อผนังห้องมีการกั้นนะครับแล้วเปิดช่องแสงนิดนึงเพื่อให้เวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ยกับห้องนั่งเล่นเนี่ยแสงทะลุผ่านได้แต่แอร์มีตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งห้องนอนเท่ากับว่าแอร์ต้อง flow ทะลุทะลุไอ้ช่องเล็กๆเนี่ย ปรากฏคืออะไรครับแอร์มันไม่รู้ ว่าข้างในมันเย็นยังมันทำงานหนักมากจนแอร์พัง คุณกั้นมาทำไม กั้นมาเพื่ออะไร สุดท้ายไม่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย อย่างเงี้ย ผมเจอประสบการณ์อย่างเงี้ยในการอยู่อาศัย สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอผมกลับมาทำเพจ ผมมีโอกาสได้ทำเพจนะครับ ตอนแรกผมเป็น marketing ก่อนเนี่ย ผมก็พยายามแก้ เฮ้ยนี่แก้ไม่ได้โว้ มันงบมันได้เท่านี้ แก้ไม่ได้โว้ มันเท่านั้น เฮ้ย marketing ไม่มีสิทธิ์ marketing ไม่มีสิทธิ์ยุ่ง product บาง dev นะ marketing marketing ไม่มีสิทธิ์ยุ่ง product marketing ทำสื่อไป ไปขายมาให้ได้ไปดีกว่า ฉันทำอย่างนี้มาก็ทำไป สุดท้ายผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะผมมาทำเพจ ผมเลยใส่ทุกอย่างที่ผมแบบมีเคยมีประสบการณ์อะเข้ามาในเนื้อหาที่คุณอ่านอยู่ เนื้อหาที่คุณดูอยู่นะครับ ผมซีเรียสเรื่องอะไรเรื่องแปลน ผมซีเรียสอะไรเรื่องเสา ใครบอกว่าไอ้เพจนี้บ้าเรื่องเสาจังวะ ผมไม่บ้าเรื่องหิน ผมไม่บ้าเรื่องผนัง ผมไม่บ้าเรื่องวอลเปเปอร์ เสาต่างหากที่กระทบ layout ต่างหากที่ใช่นะครับ มันตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคุณ และทั้งหมดนั้นเนี่ยผมก็เอากลับมาถ่ายทอด นี่คือมุมของการอยู่อาศัยเองนะครับ อ่ะ ในมุมของการซื้อลงทุน และโลกมันก็ตลก เมื่อกี้ผมซื้ออยู่เองอโศกใช่ไหม ถ้าผมลงทุนที่แรก ผมก็ลงทุนอโศกนะครับ ผมลงทุนอโศก ผมก็ซื้อ ผมก็ซื้อ อโศก แต่ตอนนั้นผมซื้อต่าง ผมซื้อ segment ที่ดี ซื้อ product ที่ดี แต่ผมซื้อความต่าง ความต่างในเชิงของ Layout นะครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมซื้อโครงการพูดชื่อได้นะเนาะ ดี เอส อโศกนะครับ ดี เอส อโศก ความต่างของผมคือผมเลือก Layout โดยการดูจาก floor plan เพราะว่าตอนเสนอขายหรือห้องตัวอย่างไม่มี Layout นั้นอยู่ใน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 ห้องตัวอย่าง แล้วก็ไม่มี Layout อยู่ใน floor plan นะเอ้ยมี Layout อยู่ใน floor plan นะครับ แต่ไม่มีห้องตัวอย่าง ดังนั้นผมวิเคราะห์จาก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  floor plan มาแล้วผมเห็นตำหนิอยู่อันนึง มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับ ห้องเล็กที่สุดของโครงการนะครับ แต่ห้องนั้น พื้นที่ living กับพื้นที่ห้องนอนไม่ต่างกับห้องใน layout ถัดมา เข้าใจผมไหมยกตัวอย่างเช่นผมจำขนาดไม่ได้เป๊ะๆนะ อย่างเช่น layout one bedroom อ่ะที่ทุกคนรู้จักกันประมาณสัก สี่สิบห้า ตารางเมตรตอบโจทย์ segment นะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ห้องเนี้ยมันหายไปมันเหลือประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร สามสิบแปด ตารางเมตร สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ย แต่สิ่งที่หายไปมีแค่อย่างเดียวเองครับ ที่ทำให้ขนาดห้องมันต่างกัน สิ่งที่หายไปมันคือ อ่างอาบน้ำ ซึ่งไอเนี้ยเราเห็นจาก floor plan เราวิเคราะห์จากแปลนวิเคราะห์จาก unit plan พอเราเห็นความต่างของอ่างอาบน้ำเราวัดใจครับงั้นผมเอาห้องเนี้ย เพราะว่าอ่างอาบน้ำความต่างของระดับ segment เนี่ยมันทำให้ราคาหายไปประมาณล้านกว่าถึงสองล้านนะครับ แต่แค่ไม่มีอ่างนะ แล้วผมก็วัดว่าเออเนี่ยผมจะซื้อห้องเนี้ยเพราะผมคิดว่าผมขายคนไทย คนไทยไม่น่าจะติดอ่างขนาดนั้นอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดความต่างของราคาขนาดที่แบบ เวลาเราจะหาความต่างของราคาไม่ใช่ว่าความสูงอย่างเดียว บางทีเรื่องของแปลนรายละเอียดของแปลนถ้ามันไม่มันเปรียบเทียบกันแล้วมันไม่ได้ด้อยกว่า บางครั้งเราเราลองขยับลงมานิดนึงนะแล้วก็มันอาจจะมีโอกาสในการทำราคาได้นะครับ ก็เป็นสองครั้งที่ผมทั้งซื้ออยู่เองและลงทุนที่แรกทั้งสองที่นะที่เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ